คุณจะรู้สึกขอบคุณตัวเอง ถ้าวันนี้ตัดสินใจทำเรื่องนี้ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในอีก 5-10 ปีข้างหน้านะคะ หากตอนนี้คุณรู้ว่า 5-10 ปีข้างหน้านะคะ คุณต้องการอะไร สิ่งที่จะเกิดขึ้นในทุกๆวันที่คุณกำลังทำในตอนนี้นะคะ มันก็จะส่งผลในอนาคตของคุณที่จะมาถึงแน่นอนนะคะ ถ้าตอนนี้ยอมเสียสละเวลานะคะ เล็กน้อยมาเขียนเป้าหมายชีวิต มานั่งวางแผนชีวิตนะคะ สิ่งที่จะได้กลับมาก็คือ คุณจะไม่สับสนกับอนาคตของคุณแน่นอน หลายคนที่มีชีวิตแย่ๆนะคะ ก็เกิดมาจากที่เขาไม่เคยมานั่งคิดนะคะ ทบทวนนั่งวางแผนอนาคตในอีกหลายๆ ปีข้างหน้าที่จะมาถึงว่าจะต้องมีชีวิตแบบไหน 5-10 ปีข้างหน้าค่ะ คุณต้องการอะไร ลองเขียนเป้าหมายให้ครบทุกด้านนะคะ ทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงินความรัก สุขภาพ หรือในทุกๆความสัมพันธ์ เขียนให้ครบทุกอย่างค่ะ ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ ยิ่งดี ยิ่งละเอียดเท่าไหร่โอกาสในการหลงทางยิ่งน้อยลงเท่านั้นนะคะ วันนี้ลองสละเวลาแล้วมานั่งเขียนเป้าหมายในชีวิตกันค่ะ